อืม เพิ่นได้งูเนาะ อันนี้บ่แน่ใจว่ามันงูหยังงูสิงงูหยังเนาะ เป็นหยังเป็นผู้แซ่บผู้สาวแบบนี้คือกินงูเนาะคือบ่ย้านนะนะ พี่น้องนุ่นอยู่บ้านนอกบ้านนาแบบนี้เนาะนุ่นเลือกกินบ่ได้เนาะเลือกเกิดบ่ได้อีกพี่น้องเฮามาอยู่แบบนี้แล้ว มันเป็นวิถีชีวิตของคนอยู่บ้านเฮาเนาะนี่เนาะ งูเนาะ ผู้สาวกินงูเด้อพี่น้องมาเด้อกินงูนำกันน้องกินงูเด้ออ้ายสิฮับได้บ่ สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้นุ่นกะอยู่สวนคือเก่าเนาะอยู่แบบ อยู่ตูบน้อยคอยฮักของเฮาเนาะก็คือนุ่นกับน้องทรายเนาะพากันเมื่อนอนพี่เนาะตื่นเช้ามาคือตอนเช้าหันเฮาก็พากันไปไล่งัวเนาะว่างัวอยู่พี่ยังเหลือสี่ตัวเนาะเป็นงัวแห่ที่สุดเลยพี่น้องเราจับบ่ได้เนาะจับได้สามตัวยังตัวหนึ่งเนาะยังลอยนวลอยู่แถวเทิงพุ่นเลย <laughs> เนาะ จับบ่ได้นี่พี่น้องมื้อนี้นุ่นกะ มีเมนูพิเศษสิมาอวดพี่น้องเนาะป้าโถเนาะผลงานของ น้องทรายเพิ่นเนาะนี่ อือ เพิ่นได้งูเนาะ อันนี้บ่แน่ใจว่ามันงูหยังงูสิงงูหยังเนาะแต่ว่า อ่าตอนเช้าหันนุ่นเห็นอยู่งูหันแต่ว่าบ่กล้าไปจับเนาะเพราะว่าตอนมันเลื่อยๆมันก็ไวอยู่แต่น้องทรายเนาะโดดมาแล้วก็จับหางแล้วก็ฟาดเนาะเอาไม้ค้อนฟาดเนาะก็ถือว่า เราก็ได้ มีแนวอยู่แนวกินเนาะพี่น้องเพราะว่าได้แต่เช้านี่ก็คิดว่าสิแต่งแต่เช้าแล้วแต่ว่าแบบ พากันไล่งัวจนว่านี่อยากสวยนิดนึงก็เลยแบบว่าสิมาพากันมาต้มซั่วงูต้นสวยกินเนาะพี่น้องใส่ใบมะขามอ่อนๆเนาะไปโละซอกขอน้ำคนอื่นเนาะ <laughs> บ่มี บ่มีอันใบมะขามขอน้ำพี่น้องแถวใกล้ๆนี่เนาะเพราะว่า อยู่สวนพี่ก็คิดว่าเห็นมันเป็นป่าจังนี้เนาะก็มีเฮือนพี่น้องที่แบบอยู่แถวใกล้ๆนี่เนาะ เฮาก็ไปมาหาสู่กันอยู่แต่ว่าตอนนี้นุ่นก็สิ พาพี่น้องหันลงมือ แบบ เอ่อคั่วงูให้สะอาดก่อนเนาะคั่วแบบเกล็ดมันนี่เนาะพี่น้องป๊อเนาะก็คือมื้อนี้ก็ สิพาพี่น้องมาเฮ็ดเมนูพิเศษเนาะ ก็ ในรอบหนึ่งปีเนาะเราก็สิได้กินอ่าเทื่อนึงเนาะพี่น้อง จื่อได้ว่าปีกายยังได้กินเทื่อนึงแต่ว่าปีนี้กลับมาฤดูกาลนี้ก็คือเราบ่ค่อยจวบงูดอกคันว่าแม่นยามอ่าทางไร่ทางอัน ทางอันเฮ็ดสวนสาลีทางแบบ ทางบ่อนที่เราปลูกสาลีมันเก่าหั้นนะบางเทื่อมันก็มักจวบเนาะงูมักไปอยู่แต่ว่า เป็นแนวใดรู้คือว่า ปีนี้ก็ได้ก่อนฤดูเนาะได้ช่วงนี้ก็ถือว่าแบบมันก็น่าจะมาเลาะลิ้นนำงัวบ่จัก <laughs> แต่ว่าเราไปไล่งัวก็เลยแบบ เอ่อจวบเนาะจวบแล้วก็ ถือว่าเป็น อาหารชั้นเลิศได้นี่พี่น้องแต่ว่าบางคนอาจจะว่าโอ้ยนุ่น เป็นอย่างเป็นผู้แซ่บผู้สาวแบบนี้คือกินงูเนาะคือบ่ย้านนะนะ พี่น้องนุ่นอยู่บ้านนอกบ้านนาแบบนี้เนาะนุ่นเลือกกินบ่ได้เนาะเลือกเกิดบ่ได้อีกพี่น้องเฮามาอยู่แบบนี้แล้ว มันเป็นวิถีชีวิตของคนอยู่บ้านเฮาเนาะพ่อแม่ ลุงป้าน้าอาเขาเจ้าก็กินเนาะบางเทื่อเนี่ยเฮาได้งูนี่เนาะเฮาได้งูนี่เขาบ่ได้กินอยู่ในครอบครัวเดียวได้เอิ้นพี่เอิ้นน้อง มา เอ่อต้มซั่วบ่ อบบ่เฮ็ดหยังต่างๆปิ้งบ่เนาะแต่ว่ากินหลายครอบครัวเอิ้นกันมากินนำกัน คือถือว่าแบบเฮาได้มาก็แม่นแม่นอาหารอันสุดพิเศษหั้นแหละแล้วก็ถือว่าอัน ส่วนพี่ส่วนน้องมากินนำกันเลยหั้นน่ะพี่น้องปกติเนาะอันนี้นะแต่ว่าสำหรับคนที่บ่กินอันงูเนาะบ่กินแบบสัตว์เลือดคานแบบนี้เนาะสัตว์เลื้อยคลานหรือว่าเลือดคานว่ะ <laughs> แบบนี้เนาะพี่น้องก็ถือว่าต้องขอโทษขออภัยนำเนาะเพราะว่าอันนี้ก็เป็น อ่า แนววิถีชีวิตของชาวบ้านบ้านนุ่นเนาะเพิ่นก็จะกินอยู่แบบนี้เนาะเดี๋ยวนุ่นก็สิพาพี่น้องหั่น ไปลงมือ อ่า เขาว่าอะไรคั่วเกล็ดก่อนเนาะคั่วเกล็ดก่อนเพราะว่าก่อนที่เราจะเอาไปล้างไปต้มอันนี้อันนั้นเราต้องได้ไป ขูดเกล็ดมันออกก่อนเนาะพี่น้องนี่นุ่นไฟนุ่นก็ดังไปที่เรียบร้อยแล้วนี่ เนาะดังลุกแห้งเลยแหละ นี่ นี่พี่น้องตอนนี้คือ นุ่นก็เอางูของเราเนาะมาลนไฟเลยเนาะเอาก็สิขูดเกล็ดมันออกเนาะ อืม แบบนี้เลย อือหือ น่าจะบ่แม่นเบื้องนี้แล้วมั้งเบื้องนี้ โอ้ ออกดีขนาดเพราะว่าเป็นงูสดสุดเลยพี่น้อง งูใหม่ๆเนาะ นี่ ล้นแบบนี้เลยเนาะค่อยๆใจเย็นๆเนาะ โอ้ ดีใจที่สุดเลย บ่ได้กินโดนเติบเนาะ ปีนึงได้กินเทื่อนึงบางเทื่อบ่ได้กินผู้ใดบ่มีผู้ชายอยู่ในเฮือนแบบว่าเก่งๆคือน้องชายนู่น <laughs> บ่ได้กินได้ จวบก็ได้จะจวบเนาะจวบได้แต่มองค่ะ อือหือ อยากได้ตัวใหญ่ๆเลยเนาะได้ตัวน้อยเลยบ่ใหญ่หลาย กินหลายหลายคนเนาะ สิแซ่บอยู่ โอ้ นี่ ขูดแบบนี้เลยเนาะป้าเกล็ดมันก็ฟุ้ง งัวก็ได้จับอยู่ใกล้ๆนี่เนาะนานหน่อยนึงพี่น้อง โอ้โห โอ้โห ในที่สุดก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง นี่ แล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวนุ่นก็สิ เอาไปล้างขูดอีกเนาะขูดอันดำๆนี้ออกก่อนแล้วก็เขาก็สิมา สับเป็นตอนเนาะไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปก็ได้เนาะบ่อธิบายแล้วไป โอ้ จะแดดแรงมากเลยนะตอนสวยนี่แดดแรงแล้วก็ ฟ้าฟ้าลมแบบโอ้ยเย็น มาเลยเนาะ มาขูดแบบนี้เลยพี่น้อง ขูดอีกรอบนึงเนาะ ขูดดำๆนี่ออก เมื่อกี้แมวก็มาสอยหน่อยนึงเนาะ เด้ อ๋อแมวก็พอแมวกัด นี่เนาะพี่น้องตอนนี้ขูดแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะทำความสะอาดให้มันแบบบ่เห็นอันดำมันนะ เดี๋ยวนุ่นก็สำแหละเนาะ ผ่ามีดเนาะเนาะเข้าอยู่บ่เนาะ ปาด โอ้ยมันมันแนวใดมันเลย บ่แม่นห้วยน้ำเนาะห้วยน้ำนี่สบายเนาะปาดแนวนี้โอ้ โอ้โห นี่ สำแหละเนาะพี่น้อง นี่ พี่น้องตอนนี้เราล้างแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะนุ่นก็จะตัดเป็นตอนเนาะโอ้มีดเราน่าจะเก่งอยู่เนาะมีดนี่ นี่เราก็ตัดเป็นตอนใส่หม้อไปเลยเนาะ ตอนน้อยก็ บ่คักปานใดเนาะตอนใหญ่ <laughs> อื้อหือ นี่พี่น้องสับแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ น้องกินงูเด้อไอ้สิหับได้บ่ <laughs> มากินแท้ๆนี่ <laughs> เดี๋ยวสิล้างแล้วก็เฮาก็สิเอาไปต้มเนาะพี่น้องนี่ ล้างเคียงก่อน นี่พี่น้องตอนนี้นุ่นก็ใส่น้ำใส่หยังแล้วเป็นที่เรียบร้อยแต่ยังบ่ได้ปรุงหยังเทื่อเนาะเดี๋ยวเฮาก็สิมาตั้งหม้อกันเพิ่นเลย นี่ ฟ้าลมแฮงขนาด โอ้โหมะขีนของเฮา บ่ได้นะหม้อเฮาน้อย โอเคแล้วเนาะ นี่อันนี้ก็จะเป็น เฮือนครัวส่วนตัวเลยเนาะพี่น้อง <laughs> กว้างดีขนาดแล้วยามฝนนี่โอ้โห คักเนาะนั่งทำฝนอยู่เนาะพี่หนาวหนาวเนาะตอนสวยแบบนี้เนี่ย ฟ้าแดดนี่แห้งอยู่แต่ว่าฟ้าลมนี่โอ้โห แบบเฮ็ดให้ผิวแตกลายนะนี่เก่าเป็น A B C D ได้เลยนะ <laughs> ตอนนี้เนาะก็สิได้ อ่าต้มจักเล็กจักน้อยแล้วก็เฮาก็สิได้ใส่เกลือแป้งนัวมะเขือป่นใส่ใบมะขามอ่อนๆของเฮาเนาะที่แบบเฮาไปขอน้ำกระเจ้ามานะเนาะเดี๋ยวเฮาก็จะเอามาลงใส่นี่แต่ว่าตอนนี้คือนุ่นขออนุญาตไปเกี่ยมเครื่องอ่าปรุงของเฮาก่อนเพราะว่าอันนี้เฮามาตั้งหม้ออยู่นอกเนาะเพราะว่าอยู่ใน อยู่ในเฮือนของเฮาหันมัน มันลุกว้างยานตกหนองป่าเนาะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวไปกันเด้อ นี่เนาะพี่น้องหลังจากที่แบบเฮาต้มไประยะหนึ่งเนาะน้ำของเฮาก็เดือดเป็นที่เรียบร้อยโอ้โห เป็นแบบนี้เลย ตอนนี้ยังบ่ได้ใส่หยังเลยแล้วก็นุ่นก็สิ นุ่นว่าสิเอาอัน มะขามนี่ใส่ไปก่อนเพราะว่าเฮาได้ใบมะขามนี่ได้น้อยเดียวเนาะพี่น้องนี่ เฮ้ยเฮ้ย ได้น้อยเดียวแล้วบัดนี้ ย่านซีบ่ส้มเนาะเฮาก็เลยเอา มะขามนี่ใส่ไปเลยเนาะโอ้โห ได้ ใส่เป็นหน่วยไปเลยเนาะ อืม ขามลงไป เกลือเกลือเนาะ เป็นนัว เกลือเป็นนัวแล้วก็ กระเทียมเนาะเอาสิมา ต่อยแบบนี้เลย โอ้โห ได้เนาะสับเลย เทียมลงไป มะเขือนี่เดี๋ยวเขาสิใส่ตามหลังเนาะมัวมัว มัวอีปงแล้วเขาสิใส่เพราะว่าเป็นมะเขือที่แบบ เขาขางแล้วเขามายีถุงยางเนาะเขายีให้มันแบบ มันคือมะเขือป่นหั่นน่ะ โอ้ยแต่ตาแซ่บแฮงพี่น้องดิ หน้าตาเนี่ย อืมเขาจะต้มอันมะขามนี่ก่อนเนาะถ้าเรามะขามเปื่อยไปหน่อยนึงค่อยมาใส่ใบมะขามตอนท้ายก็ได้เนาะ อืมฟาดงอมคือเก่าเนาะ ป้าโถหม้อ ฟดแช่ฟดวาเนาะจนฟืดหมดวันนี้นี่มะขามของเฮาเมื่อกี้เนาะพี่น้องเฮาเอาใส่ลงไปแล้วก็คือนุ่นก็จะเอามาปอกเปลือกแล้วก็นี่ มายีแบบนี้เนาะมันก็จะเป็นน้ำแบบเข้มข้นขนาดเลยพี่น้องนี่ ตักแบบเหนียวๆแบบนี้เลย เนาะ ซิมหน่อยนึงก่อน อือหือ ชอบหวาน อืม เอา เคย มันใส่เนาะมันใส่ก็ บ่แซ่บได้ต้มสัวเนาะ นี่ใบมะขามของเราลงไปเนาะ มะเผ็ดเนาะ เผ็ดเฮายีเมื่อกี้ก็ใส่ลงไปหมดเลย นี่สิคนแบบนี้แหละป้าหมักเผ็ดเนี่ย อืม มันเริ่มเป็นตาแซ่บแล้วนี่ขอซิมหน่อยนึงเยอะ อือหือ สุดยอดเลย ขนมก็คือ ปกประมาณ อืม ประมาณห้านาทีซะแล้วก็เราก็สิมาปรุงแล้วก็กินข้าวน้ำกันเนาะพี่น้อง นี่เนาะพี่น้องตอนนี้คือต้มซั่วงูเฮาก็เสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง อืมหน้าตาคือเป็นตาแซ่บแฮงเนาะนั่งแล้วกลืนน้ำลายนะพี่น้องข้าวกับ แบบโอ้โห ปากใหญ่เนาะ มาเด้อพี่น้องมากินข้าวน้ำกันผู้สาวกินงูเด้อนี่ <laughs> ซิมก่อนก่อนอื่นหมดเนาะซิมอยู่หม้อบ่พอมาซิมอยู่นี่เนาะ <laughs> เดี๋ยวสิหมดแล้วอืม กินน้ำเนาะ อือหือ สุดยอดเลย อืม เด้อกินตอนนะ เด้อกินข้าวน้ำกันพี่น้อง อือหือนี่ เดี๋ยวสิว่าบ่บ่กินแถม กินแบบแซ่บๆนึง เป็นอาหารชั้นดีเลยแหละพี่น้องเพราะว่ามัน งูเนี่ยมันคล้ายๆคือแบบ เนื้อไก่อะนะเนื้อไก่ อันนี้สดอีกเพราะว่าเขา เขาได้ใหม่ๆอะนะ อื้อหือ มีดูกนะ อือหือแซ่บ ดูกมันลายอยู่เนาะ เดี๋ยวระมัดระวังนิดนึงเนาะ อืมน้ำนี่แหละทีเด็ดนะพี่น้อง แซ่บสุดๆเลย อืม มากินกัน อืม แห้งให้ได้กินข้าวแซ่บไปตืมเนาะ ที่จริงเขาใส่ผักแพรวก็แห้งแซ่บเนาะแต่ว่า ผักแพรวยามนี้อยู่อันสวนเฮาเนี่ย เฮาบ่ได้อัน เฮาบ่ได้ไปโฮดแล้วบัดนี้มันแห้งเนาะ อืม แห้งกินแห้งแซ่บนะพี่น้อง นี่เนาะ งูเนาะ ผู้สาวกินงูเด้อพี่น้องมาเด้อกินงูน้ำกัน อืม อยู่บ้านนอกบ้านนาก็จั่งซี้แหละพี่น้อง อาหารชั้นเลิศชั้นดีก็แม่นอาหารอยู่ป่า ที่เราบ่ค่อยได้ บ่ค่อยได้เห็นแล้วก็บ่ค่อยได้กิน อยู่พี้น่ะปีหนึ่งได้กินเทื่อหนึ่งแม่นเราเห็นได้คันว่าเราบ่เห็นนี่ปกติเราย่างไปตามทางหรือว่าเราไป ไปฮั้วไปสวนหั้นน่ะบ่เห็นดอกงูน่ะคันเห็นก็บ่เหลือ เพราะเขาเจ้าจับก่อนเราหั้นน่ะ บ่ได้กิน อือหือแซ่บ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  นันงัวนิดนึงเนาะพี่น้อง ถือว่า ตอนนี้คือนุ่นก็ สิได้ปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะเพราะว่าตากล้องของเราก็หิวข้าวเนาะอยากกินซี้นงูเนาะเพราะว่าเพิ่นได้แต่เช้าเนี่ยเพิ่นบังคับให้เราคั่วอยู่แต่ว่าบ่ทันเนาะมีเวียกก็เลยแบบได้มาคั่วเป็นตอนสวยเนาะพี่น้องถือว่าคลิปนี้ก็สิได้ปิดเพียงเท่านี้เนาะขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนุ่นจนจบและคอมเมนต์ให้กำลังใจนุ่นกับ น้องซ้ายตลอดมาเนาะขอบใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเดี๋ยวไปกินงูต่อกันเด้อ มาเด้อกินน้ำกันเด้อมาเด้อ <laughs>